สำหรับชุดคิด High Volt Inverter Pure Sine Wave ขนาด ห้าพัน วัตต์นะครับ ซึ่งได้ออกไป จำหน่ายนะครับ ตั้งแต่ วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองหนึ่ง นะครับ ทีนี้ รุ่นตั้งแต่ จำหน่ายออกไปแล้วนี่นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่รุ่นหลังๆนะครับ ปี สองสาม เนี่ยผมก็ทำขึ้นมาใช่ไหมฮะ ก็ปรากฏว่าผมสั่งอะไรตัวหนึ่งนะครับ เป็นอะไร MOSFET ของ switching ตัวนี้นะครับ ปรากฏว่ามันร้อนผิดปกตินะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เบอร์เดิมนะครับ มันเป็นเบอร์แทน แล้วก็อาจจะปลอมด้วยนะครับ แต่ใช้ได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันร้อน มากกว่าปกติกว่ารุ่นเดิมนะครับ เพราะว่า สั่งมา จาก จีนนะครับ เขาบอกว่าแทนกันได้ก็เชื่อเขานะ ก็เอามาใส่ ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาครับ แต่เพียงแต่ว่าผู้ใช้เขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย มันจะร้อนกว่า ตัวเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องหาตัวเดิมมาใส่นะครับ ซึ่งมันเป็นเบอร์นี้นะครับ มันจะเป็นตัวเล็กหน่อยนะครับ สี่สิบ เอ็น หกห้า นะครับ ก็เอามาเปลี่ยนนะครับ ถ้าหากว่า ท่านใดที่ซื้อชุดคิด Pure Sine Wave Inverter ไปแล้วเนี่ย ใช้ได้นะครับ แต่ว่าเรื่องความร้อนตัวนี้นะครับ มันเกิดขึ้น มากในอนาคตมันก็จะไม่ทนนะครับ ก็อยากจะเปลี่ยนก็แจ้งความจำนงมาได้นะครับ ก็มาขอ อะไรจากที่ผมเนี่ยนะครับ แล้ว เอาไปเปลี่ยนเองนะครับ ไปเปลี่ยนเองได้นะครับ แต่มันก็ยังไม่เคยเสียนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันร้อนร้อนกว่าปกติเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเบอร์นี้นะครับ สี่สิบ เอ็น หกห้า นะครับ ซึ่งแต่เบอร์นี้ ใช้ไม่ได้นะครับ ร้อนนะครับ สี่สิบ ที หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ตัวนี้น่าจะปลอมนะครับ จริงๆแล้วเบอร์มันใหญ่กว่านะครับ แต่มันน่าจะปลอม ตัวเล็กแต่ของแท้ดีกว่านะครับ ครับวิธีเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ วิธีเปลี่ยน MOSFET ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวเก่ามีปัญหาความร้อน สูงนะครับ ก็ สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ก็โดยตัดขาเลยนะครับ ตัดให้มันยาวๆหน่อยนะครับ ตัดขาให้มันเหลือยาวๆหน่อย แล้วก็เราก็เอาตัวใหม่บัดกรีติดข้างบนเลยนะครับ ติดข้างบนเลยนะครับนะฮะ แล้วสลับ heatsink นะครับ ก็เอา heatsink ตัวเดิมมาใส่ ใส่ทีหลังได้นะครับ มาใส่ทีหลังได้นะครับ อย่างนี้ นะครับ ตัดขานะฮะตัดขาให้มันให้มันเหลือยาวๆหน่อยแล้วก็บัดกรีข้างบนเลยครับ เอา เอาตัว มอสเฟต ตัวใหม่บัดกรีข้างบนเลยนะครับ จะได้ทำเองได้นะฮะไม่ต้องส่งมาให้ผม ทำนะครับ ถ้าทำเองได้ทำเองดีกว่า ขอแต่อะไรไปแค่นั้นเองนะครับ